เป็นแม่บ้าน เฮ็ดงานอยู่นี่มาสิบสี่ปีแล้ว คิดฮอดบ้านเลยเลย บางเทื่อก็คิดฮอดบ้านก็นั่งไห้นั่งร้องไห้คนเดียว อาชีพนี้เป็นอาชีพที่ดีสุจริต เงินเดือนสามพันห้าแปดปีที่แล้ว ตอนนี้ทำดีขยัน ก็ได้สามพันห้า อุ้ย แม่โทรมา เพีย แม่บอ เมาอยู่ โอ้ยทำงานเป็นเสมียน เงินเดือนหมื่นห้า จ้าแม่ โอ้ยทำงานสบายแต่งตัวสวย อ๋อ ผู้ชายบอกแม่ ผู้ชายกับมะมากหลาย เลขตัวไหนแม่ เล่นไปเลยแม่ ซับนี้แม่ บอกกล้าบอกครู แต่หนูกล้าบอกอาย จะทำอะไรอยากให้อายรับรู้ อยากเป็นคุณหมอเป็นพยาบาลอยากเป็นครูอีกอย่างคือหนู อยากเป็นเมียผอ มุดตาก็มุดตาเจอมุดดินตายที่